ตายมันว่า
สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ บรรยากาศบ่แม่นหลังฮ้านนะครับข้างรถบัสครับมื้อนี้ครับ ลงมาไทยเด้มื้อนี้พากันกินหยังลงมาไทยนี่
อืม
หึ
ขึ้นเขามาบ่
<laughs>
ฝนตกแห้งเมื่อคืนบ่นะ
ไปไต่มาบ่
แม่น
ป๊าดคือสุดยอดแท้วะ
โอวาวะโอวาเอาวะเอาวาวะเอาวะเอาวะวะ
มัน โอ้มันว่าจั่งซี้ <laughs> เอาวะเอาวะว่าซั้นเออ
เอาวะเอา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 
โอ้ ดบ ดบฟ้าเหลืองแหมเบิ่งแต่พี่น้องครับ เบิ่งเบิ่งอันนี้บ่แม่นเขาเอิ้นหยังเกาะอิหยังเกาะ อั่น อยู่เทิงเวทีเห็นไหม ผมเอิ้นบ่ถูกแหม ควนๆนี่แหม
สโมก
สโมก เบ้
เอามาทำไม
ย
เอ้าบ่หันหรือนี่
อายฮวนๆเลยพี่น้อง
โอ
สโมก
้
จังแล้วหันอยู่
อืม
ฮ้อนบ่ล่ะ
ฮะ
มาเบิ่งแต่ละคันว่าฮ้อนสิซื้อแทนนั่นหรอก
โอ้โว้ย <laughs> มาส่องเบิ่ง
ก็มาซองเบิ่งนะ รับผิดชอบแล้วเนาะที่ไป
เออรับชีวิต
พอแล้วพอแล้วจงไว้จังเงียง
ถือมานำบ่นี่
ชอบ ซื้อมาเลย
บ่เดี๋ยวไปอาบน้ำมันไปอาบน้ำมันนี่
ถือมานำบ่
จงไว้จังเงียงแน่
อืม ฟัง ฟังเสียงซอยนี่บ่แม่นซอยช้าเดะ
พูนพูนไหน
ค่อยไข่
จุดเด้ออย่าเอาไปนำ
อืม
นี่จุด
คักหลาย
พอพอพออย่าออกไรไม่รู้วิตามินมันอยู่หันไหม
อืม วิตามิน
ว่ารักเจ้าของกันเนาะ
แม่นจุดแล้วเหน็บกระโปรงมับ โยจักแล้วถ่วงไปก่อนเลย
โอ้ยห่อนคือจังไปยังกูไว้อยู่
โอ้ร้อนแล้วเนาะ มาได้แม่หนุ่ยๆเอามาแหม
เอาอีก
พัดลม
มันบ่เลี้ยวไม่เลี้ยว
นี่นี่นี่
เออส่วนตัวติ
ผัดเผ็ดหอยกาบ
ฮะ
หอยไส้
โอ้ย
ของส่วนตัวนั้นอยู่ในรถยกมาได้นี่
ของส่วนตัวสิไป สิมาให้หมู่ใช้นำติ
อันนี้ตับตับหวาน
ฮะ
ไม่อยากเย็นก็เอามาแต่บ้านหมดแล้ว
คั่วเมนูเราสิถิ่มแล้วก็เลยว่าจะไปถิ่มตอนเดี๋ยวผมไปให้เขาเฮ็ดกินซะมัน
โอ้ย
เฮ้ยไม่ประกูดอ่ะ
ตับหวาน
เอา
ตับหวานว่าซั้น
ยังบ่
อ๋อมีใบกูดมีเฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้
นี่อยู่ นี่อยู่เดี๋ยวไปหามา
อันนี้ผัด
เดี๋ยวต้องหา
หอย ผัดหอยพ่อใหญ่บูด แหม สุดยอดฮะ
อ๋อ
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ เอา เอาจัก
จักแล้ว
หนึ่ง
เนี่ย
สอง
มันได้ข้าวเหนียวหยัง
สาม
เอาหยาบจกมากเหรอ
สามแค่นั้น โอ้ย
พริกไข่
สามกลับ
โตโต้โต้สี่ขา
แม่นบ่
ห้องสามเทียสี่สาม
สองสามเถอะ สี่สาม
เดี๋ยวจะเป็น
มีเพราะว่ามีสี่ขา เอ้า คือบ่นับหางซะนำเนี่ย
เอา
ฮะ
หนึ่งหาง
เออ
สี่หนึ่งสามไป
อ่า สี่หนึ่งสามพี่น้อง ไก่ฮอดมือฮอดเว็นแล้วจัดไป แหม อันนี้เครื่อง เครื่องเคียงครับ ของแท้มันอยู่ในพุ่นละ กระทะสีแดงๆพุ่นละ
กล้าไปท้ายบ่เจ้า
เทนาเทนาโอ้บ่ลืมบ่มึนต
หือ
กล้าไปถ่ายบ่
โอ้เอาแล้วงานนี้ตายบ่แน่ผู้ใดไปสูนปัก
ครับเดี๋ยวเขาพูด
แม่นดับคนไปเตะปากเลย
ไปไปเตะ
อืมเป็น
ฟังเสียงปุดโลด <laughs>
ความมันแตกโอ้
ฟังเสียงปุดโลดเมื่อกี้
โอ้ยจะสิมากินเถอะเว้ยแหมปลาโขกบังภาพมุมไก่
อืม อ
เปิดให้เราจักชักช่วงจักนั้นโอ้
ุ้ย เอ้ยสุดยอดน้ำลายไหลปานนะอ้ายก็มันเคยกินเด้พี่น้อง
ย จักหน่อยยังเอาออกจากสิบนาทีมานั่งเกินแล้วก็ไปเด็กมันเถอะ
อืม อืม
บ่เปลี่ยนง่ายหรอก
อืม
โอ้เขาอยู่นี่อึง
โอ้โหอย่าผ่าเถอะ
อืม
เข้าเดียวพอนะ
มันฮ้องจั่งใดเกาะ
อูวาววาว
แม่นบ่
วาววาววาว
แม่นบาดนี้ก็บีนบีนบ่บืนบืนกับขอบขอบไอ้ขอบกะละมังโอ้
เนี่ยเขามาขายเขาเทลงกระบะเลยเนาะ
อืม
ว่าแต่ฝนตกเขาจอบฝนตกตื่นเช้ามาเขาจอบมาขายด้วย
อืม
ว่าอึ้งไปไตมา
เกลี่ยกำลอมกำลองเอาคลุกมากับขี้ดินแม่นบ่
กูกินดินทรายมา
เออคลุกขี้ดินทรายมามดอยู่ก็มีแม่นบ่
เทลงหลังปิกอัพเลย
อื มของแซ่บเพิ่นน่ะผมก็บ่ค่อยได้กินปานใดดอกแนวนี้มาพามาอยู่มาลำนี่แหละหัวหน้าพากินเบิดทุกสิ่งทุกอย่างว่าแต่ขวางหน้า
ว่าผมบ่ค่อยกินเดะคันสิซื้อบ่ค่อยซื้อตกลงหมากอิหยังฮึรู้จักบ่
เอาเบิ่งเอาพี่น้องเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องรู้บ่ครับหมากอิหยังครับนี่นี่ครับ
น้อง มันเป็นฟักเป็นฟัก
คิ้ว คิ้วคือหมากสะตอนี่ผู้ใด
แต่ว่าละหาลางนวลก็แข็งแข็งแก่ๆหาลางนวลก็
เขาว่ามาจากภาคใต้ครับ อืม
ขิวๆออกกลิ่นตุๆเหม็นๆจักหน่อย
อืม
บ่แม่นเหม็นเดะครับกลิ่นหอมแบบสะตอนั่นล่ะคันว่ากลิ่นสะตอเนาะ
อืมหมากอิหยังรู้มาก็
แต่ว่าเป็นนวลไหม
เอฟ ซี ทางภาคใต้ เอฟ ซี ทางปัตตานีบอกป๋าอำนาจมาแหน่
อิหยังบุกินแล้ว
ข่าวดีเด้อพี่น้องเด้อช่องป๋าอำนาจเด้อตอนนี้เด้อกำลังบูมแรงครับ
เออ
กลับมาสร้างรายได้แล้วแล้วเพราะว่าเที่ยวที่แล้วนี่
โอ้คนเบิ่งมื้อละสองสามหมื่นพู้นเดะ
อุ้ยบ่ธรรมดา
ปลาโก้ย่างห้ามื้อได้ได้อยู่เดะ
อืมบ่ได้เชื่อโลดเขาคืนให้บ่ล่ะซุมได้มานั่น <laughs> ฮะคืนอยู่บ่คืนแล้วสิไปล้มงัวหวาคันคืนน่ะ
อาจารย์ว่าว่าเบิ่งวันที่สิบสอง
รอเบิ่งบ่เอ้ยท่ากินงัวเลยเด้อหนุ่ยเรามันบ่แม่นน้อยๆเดะคันได้คืนมานี่งัวประมาณสิบตัว
โอ้ยเว้าไปหลาย
นั่นเว้ยหัวหน้า
บ่ไปกวางไปไกล
<laughs> ว่าไปกวางไปไกลตั้งแต่คลิปเรียวเลาก็พอแรงเลยเดะอืม
ไหนจะ YouTube ไหนจะเลี้ยวไปดิโอ้
เว้ยมื้อนี้
ต้มอึ่ง
มื้อนี้ขาดสมาชิกสมาชิกไปจูดบั้งไฟอยู่เออไปจูดบั้งไฟอยู่โอ้พ่อใหญ่เอกมาแล้วครับ อืม
บ่อยู่รถ
จังหวะอยู่ไสบุรถเราเข้ามาได้อยู่บ่
ต้องอยู่ฟังพี่แหละ
นี่เด้มือปรุงเข้ามาเลย <laughs> เออ
ต้มไว้นั่นซื่อ
อึ่งมันต้มต้มด้นๆเลยมันบ่เปื่อยง่ายเลย
ๆอันนี้ผมต้มอันนั้นไว้ซื่อ
มันอึ่งหยังเนี่ยนี่
เครื่อง
เอ๊ะ
นั่นล่ะต้ม
นี่นี่ถามเล่าบ้างน่ะ
อึ่งหยัง
ก็ทายแล้วว่ามันเหลือง
บ่เอาไปถ่ายมันเห็นมันก็สิเหลืองแล้ว
กล้องอาจจะได้อยู่นะ
อืม
อย่าไปจีแห้ง
อย่าไปจีแห้ง อันนี้เห็นแต่กระทะ
ต้องต้มด้นๆเลยให้มันเปื่อยก่อน
นะต้มน้ำทิ้งก่อนแล้ว
อืมมีต้มน้ำถิ่มมันอึ่งหยังยังสิต้มน้ำถิ่มอยู่นี่อึ่งยาง
ไข่บ่กันไข่แซ่บอยู่
อึ่งหยังผู้เอกเบิ่งเป็นบ่อึ่งหยังนี่
บ่แม่นอึ่งย่างดอก
อึ่งเผา
ต้มเปื่อยๆแซ่บ
ชั่วโมงหนึง
เพิ่มน้ำผมเอาน้ำน้ำกินนะ
กินด้วยกันเด้อ โอ้เราเบื่อในหม้อ
เขาจอดรถไปใส่
พูดฟังทั้งหมด
เขาบ่ได้หรอก
บ่เราขางอยู่ข้างๆข้างนั้นติดหน้าเรากันใช่เหรอ ข่อยว่าข่อยเฮ็ดบ่เป็นข่อยขี้คร้านเฮ็ดบ่แม่นหยังดอกมันบ่มีคนขาเอ้ยโอ้ย
เอาเกลือใส่
คนปวด
เกลือใส่ซองผง
นั่นแล้วได้มาให้ โชเฟอร์
เอาพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับ
คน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 ไปเลย
พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สามวันว่ามันเปิด